ผู้ปฏิบัติงานมักใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสถานที่ปฏิบัติงานเวลาหลายชั่วโมง พฤติกรรมและสภาพแวดล้อมในสถานที่ปฏิบัติงานจึงเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตที่ส่งผลกับสุขภาพร่างกายเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับสุขภาพช่องปากนะคะ พฤติกรรมและสภาพแวดล้อมต่างๆในสถานที่ทำงานอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำร้ายฟันในช่องปากได้โดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น 1. ฟันกร่อนจากกรด ฟันกร่อนสามารถเกิดได้เมื่อสัมผัสกับกรด เช่น จากการทานอาหารรสเปรี้ยวบ่อยๆ ผู้ที่อาเจียนเป็นประจำ รวมไปถึงการทำงานบางอาชีพที่จำเป็นจะต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่มีไอกรดออกมาในอากาศ เช่น โรงงานผลิตแบตเตอรี่ โรงงานผลิตปุ๋ย โรงงานกัลวาไนต์ โดยพบว่าจะเกิดฟันกร่อนได้บริเวณฟันหน้าบน หรือบริเวณปลายฟันที่ไม่มีริมฝีปากหุ้ม เพราะเป็นบริเวณที่สามารถสัมผัสกับกรดที่ลอยมาในอากาศได้ ในสถานประกอบการที่มีภาวะไอกรดในอากาศสูง จึงควรมีมาตรการความปลอดภัย เช่น มีการตรวจวัดและวิเคราะห์สภาวะการทำงาน เกี่ยวกับระดับความเข้มข้นของสารเคมีในบรรยากาศสถานที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอ และในจุดที่เป็นแหล่งกำเนิดของสารเคมี จะต้องมีการจัดให้มีระบบการดูดอากาศ การระบายอากาศ หรือวิธีการจัดการอื่น ๆ ที่เหมาะสม โดยต้องมั่นใจได้ว่าเมื่อทำการระบายอากาศแล้ว ความเข้มข้นของสารเคมีและฝุ่นในบรรยากาศ การทำงานจะต้องอยู่ในระดับที่ปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงาน รวมทั้งต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมภายนอกด้วย และที่สำคัญควรจัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล แก่ผู้ปฏิบัติงานที่เหมาะสม และเพียงพอกับลักษณะความเสี่ยงของงานประเภทต่างๆ ค่ะ 2. ฟันสึก ฟันสึกนอกจากจะเกิดจากการบดเค้นหรือนอนกัดฟันแล้ว ยังอาจเกิดจากการขัดสีกับวัตถุจากพฤติกรรมการทำงานบางอาชีพ เช่น ในคนที่เป็นช่างเย็บผ้า อาจใช้ฟันกัดด้ายให้ขาดแทนกรรไกร หรือใช้ฟันกัดเข็ม หรือในช่างทำรองเท้าหรือช่างเฟอร์นิเจอร์ จะมีการใช้ฟันกัดตะปูทำให้เกิดรอยสึกบนผิวฟัน ในช่างเป่าแก้วที่จะต้องเป่าชิ้นงานทำให้บริเวณฟันหน้าโดนขัดสีอยู่บ่อยๆ หรือในช่างทำผมจะมีการใช้ฟันง้างกิ๊บที่เป็นโลหะหนีบผมทำให้เกิดรอยสึกบริเวณฟันหน้าบนได้ และในนักดนตรีที่เล่นเครื่องเป่า อาจมีการใช้ฟันคาบเครื่องเป่า ส่งผลให้บริเวณฟันหน้าที่สัมผัสกับเครื่องดนตรีเป็นประจำเกิดรอยสึก หรือรอยหวามของลักษณะเครื่องดนตรีได้ค่ะ 3. อุบัติเหตุ อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในสถานที่ปฏิบัติงาน หากได้รับการกระทบกระเทือนบริเวณช่องปากหรือขากรรไกร อาจทำให้ฟันบิ่น ฟันแตก ฟันเคลื่อนจากเบ้าฟัน ฟันหลุด หรือกระดูกขากรรไกรหักได้นะคะ การจัดสถานที่ทำงานให้ปลอดภัย ป้องกันอุบัติเหตุ ไม่วางสิ่งของระเกะระกะทางเดินหรือทางเข้าออก ควรมีการติดป้ายบริเวณพื้นที่ลื่น หรือทำสัญลักษณ์บริเวณพื้นต่างระดับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่มีต่อกระดูกขากรรไกรและใบหน้า อย่างไรก็ตาม หากเกิดอุบัติเหตุและฟันหลุดออกจากช่องปาก ควรเก็บฟันซี่นี้ขึ้นมา โดยจับที่ตัวฟัน หลีกเลี่ยงการจับบริเวณรากฟัน แล้วนำใส่กลับเข้าไปยังตำแหน่งเดิม หากฟันสกปรก ให้ล้างด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำเกลือ แล้วใส่ฟันกลับเข้าไปยังตำแหน่งเดิมนะคะ เมื่อฟันอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้ว ให้กัดผ้าก๊อซหรือผ้าเช็ดหน้า เพื่อคงตำแหน่งของฟันไว้ จากนั้นควรรีบไปพบทันตแพทย์ทันทีค่ะ